16 บาทนะคะ ค่ะ หาผู้ใดอยากเอาไปเสี่ยงเนาะค่ะ ไปหยิบไปจับ
อาจจะเป็นอาหารแลงก็ได้เนาะ
รัฐบาลไทยก็ได้ หรือแล้วแต่ แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ช่วงจังหวะที่เรา บางเทื่อบางทีบางคนก็ไปเสี่ยงโชคเป็นอาหารเช้าอาหารแลงได้เนาะค่ะ
ค่ะ แต่ส่วนมากข้อยออกสิดีดี
ค่ะ ก็หรือสิอันใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ บางเทื่อบางทีเราไปทำบุญเพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภก็ได้ แล้วคือปู่บอกว่า สมมุติว่าเขาเจ้าถวายหมดเรียบร้อย แห่เรียบร้อย รวบรวมเรียบร้อย ปู่บอกว่าให้แม่ครูเพิ่มเข้าไปอีก 17 บาทนะคะ แม่ครูก็เลยเพิ่มเงินเข้าไป 17 ก็เลยได้ 16 นะคะ เพิ่มไป 17 ได้ 16 <laughs> พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
อืม
หาลางเทื่อก็บ่แน่เนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเราซื้อ 17 หลาย หรือว่าสิไปออก 16 จั่งซี้เนาะวัน
แม่นค่ะ
แล้วมื้อนี้ปู่ยังเว้าอีก
<chuckles>
19 ติบัดนี้
ค่ะ
16 กับ 19 อวยหัวอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งนะคะ ค่ะ แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สายบุญ
หก
อีพ่ออีแม่ที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมบุญกันมานะคะ คือคุณแม่บายศรีเลาก็มาแล้ว แล้วก็เอาบายศรีทั้งเอาดอกกุหลาบอย่างสวยงามเนาะว่าเนาะ โอ้งามคัก
ค่ะ
ดอกกุหลาบแดง สวยนะคะ แล้วก็เพิ่นเอาปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างนำนะคะ คุณแม่บายศรีพร้อมกับลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ฝากกันมา เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิเอาขันขึ้นให้ปู่ ก็รายชื่อรายเสียงที่เอฟซีร่วมบุญมา แม่ครูก็นี่ล่ะ คือเก็บไว้นะคะ เก็บไว้รวบรวมค่ะ ไว้ถ้าไปเฮ็ดเทื่อเดียวเนาะค่ะ เป็นเงินเป็นก้อนจั่งซี้ จ่ายช่างไปเป็นงวด เป็นงวด เป็นงวดไปเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูสิได้เฮ็ดได้สร้างบ่แม่นน้อยๆเนาะค่ะ ต้องรอซะก่อน รอ 15 มื้อเจอกันเทื่อหนึ่ง ปู่ก็ให้ 15 มื้อ เราก็ได้เฮ็ดบุญ ผู้ลางคนได้เฮ็ดสะสมบุญทุกมื้อเนาะค่ะ จากบ่ได้เฮ็ดบุญจักเทื่อเนาะค่ะ ที่แม่ครูพาเฮ็ดมื้อละ 100 จั่งซี้ ผู้ลางคนก็เฮ็ดแบบว่าเฮ็ด ตั้งเฮ็ดมามื้อละ 100 ถืกบ่ถืกก็ตามจั่งซี้นะคะ
ครับผม
เพิ่นคือเพิ่นสะสมบุญคือปู่เว้าเนาะค่ะ จากบ่มีเงินเป็นก้อน เดือนหนึ่งก็ 3,000 พู้นแหม <laughs> แม่นบ่นางน้อย
แม่นค่ะ
<laughs> นี่ล่ะ
นี่ก็ภาษา
ก็ถือว่าเราสะสมบุญ ปกติเราก็บ่มีเวลาได้ไปวัดไปวา ปกติผู้อยู่ไกลเนาะค่ะ อยู่กรุงเทพฯ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศจั่งซี้ก็บ่มีโอกาสสิได้ทำบุญนะคะ บ่มีเวลาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือแม่ครูเป็นสะพานบุญให้ สื่อสารให้เนาะค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นบุญเราแล้วเนาะค่ะ ที่ปู่มาปรากฏขึ้นในช่วงระยะ ช่วงเหตุการณ์นี่ล่ะ เหตุการณ์แบบว่าลูกหลานก็ตกทุกข์ได้ยาก เว้าง่ายๆก็เศรษฐกิจบ่ดีเนาะค่ะ
ครับผม
เทิงโควิด-19 แด่เนาะค่ะ มาก็เทิง อิหยังเฮาก็กิจการงานก็เฮาก็ล้มละลายไปหมดผู้ลางคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ หลายผู้หลายคน ซั่วสิตั้งหลักตั้งแหล่งได้ก็มีปู่นั่นล่ะค่ะ ที่ให้กำลังแรงใจ ให้กำลังกายกำลังใจ ให้ลูกหลานอยากสู้ต่อเนาะค่ะ เพราะว่าผู้ใดก็บ่มีมาตั้งแต่กกแต่เค้า แม้แต่แม่ครูก็ผ่านความร้อนความหนาว ความทุกข์ความยากลำบากแสนเข็ญมาคือกัน พวกลูกๆเต้าๆ คือเอกคือวัน คือแตงโม คือยิ้มเนาะค่ะ ค่ะ ก็คือกันนั่นล่ะค่ะ ซั่วสิได้มารับใช้ปู่ก็ใช้เวลาโดน เพราะว่าแม่ครูก็ถือว่าปฏิบัติมาเรื่อยๆเนาะค่ะ แม่นว่าบ่เฮ็ดให้เห็น แต่ว่าเพิ่นก็ให้กำลังแรงใจแม่ครูมาตลอด บ่ให้คิดฆ่าตัวตาย แม่นเฮาหมดทาง แม่นเฮาบ่มีทางสิต่อสู้ ชีวิตเฮายังเหลืออยู่เนาะค่ะ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า ปู่ว่าอิหยังก็ตามมันมีทางออก ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออก บ่แม่นว่าเฮาบ่มีเงิน เฮาเป็นหนี้เป็นสิน สิถืกเขายึดบ้าน ยึดรถแล้ว บ่มีทางไปแล้ว ติดหนี้ติดสิน ทางออกมีทางเดียวคือฆ่าตัวตายเนาะค่ะ ความคิดของคน เฮากล้าตาย เฮาคือบ่กล้าสู้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็คิดเอา เพราะมันมีทางออกอยู่แล้วเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นบ่ฆ่าเฮาดอก เฮาเว้าดีๆ เพราะว่าเฮาก็สิจ่าย แต่ว่าขอเวลา บางเทื่อบางทีเฮาก็หมุนเงินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิเคยเจอมาหมดซุคน เพราะฉะนั้นแม่ครูขอให้เป็นกำลังใจให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่กำลังต่อสู้กับงานอยู่คู่มื้อนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตค่ะ เฮาล้มมื้อนี้ มื้อหน้าเฮาอาจสิยืนได้ ขอให้ใจเฮาเที่ยงธรรม ซื่อสัตย์ อดทนเนาะค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งมหัศจรรย์ หรือว่าสิ่งเร้นลับนะคะ สิ่งที่มองบ่เห็นโตเนาะค่ะ ที่เฮายังยืนหยัดแล้วก็นับถือเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ต้องซ่อยเฮา บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งเพิ่นต้องปรากฏขึ้น คือแม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างก็ย้อนปู่ค่ะ ด้วยบุญบารมีขององค์ปู่เนาะค่ะ ค่ะ แม่ครูก็เคยสูญสิ้นหมดทุกอย่างคือกัน แต่ว่าบ่ทันสิ้นใจนะคะ ยังมีลมหายใจค่ะ เพราะว่าอย่าท้อถอย อย่าน้อยใจ ชีวิตเฮาล้มแล้วลุกขึ้นยืนได้นะคะ บ่แม่นว่าเฮาสิล้มมื้อนี้ มื้อหน้าเฮาไปบ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นให้คติธรรมสอนใจลูกหลาน แล้วก็ปู่บอกว่า จักมื้อเฮ็ดไปเรื่อยๆ ลูก ถึงเวลาพ่อสิซ่อย แต่ว่าเฮาบ่ทันถึงเวลาแล้วเฮาปฏิบัติบ่ทันได้ถึงจุดนั้น เฮาก็บ่สามารถสิเห็นได้ แล้วก็สิบ่สามารถสิสำเร็จได้ คือแม่ครูก็ต้องได้ไปปฏิบัตินะคะ เอาไปปฏิบัติมันสิมีเงินใช้หนี้ติ แม่ครูก็เถียงปู่คือกันค่ะ เพราะว่าเราเป็นหนี้เป็นสินหลายเนาะค่ะ บางเทื่อบางทีคนมันบ่มีทางออก เพราะว่านี่ล่ะสิ่งดีๆ สิ่งที่ขั้นแรกเพิ่นสิสอนให้เราฝึกจิตนะคะ ฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกให้เราเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่ได้ ในเมื่อเราทุกข์เรายาก เราเดือดร้อนขนาดนี้ แล้วผู้ใดก็ยื่นมือช่วยเราบ่ได้ เวลาเราจำเป็นเราเดือดร้อนเนาะค่ะ ก็ช่วยได้ก็คือกำลังใจเนาะค่ะ ก็นี่ล่ะ ปู่ก็ให้กำลังใจแม่ครูมาตลอดเนาะค่ะ ก็บ่ตายนะคะ ก็ถือว่าบ่ตาย แล้วก็ยังมีชีวิตใหม่ ให้ได้เดินอยู่จุดนี้ ให้ได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี สายบุญ ได้เฮ็ดได้สร้าง ทางวัดทางวา ถือว่าวัดมกวัดใจลูกหลานยอมเสียสละนะคะ การทำบุญก็คือการเสียสละเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาเอาแต่โต ถืกเลขถืกเบอร์แล้ว ได้โชคได้หมานนำเพิ่นแล้ว ก็หนี้บ่ทันหมด ผู้ลางคนก็คิดจั่งซี้เนาะ หนี้หมดกูจั่งสิสร้างบุญ ห่าลางคนก็คิดจั่งซั้นนะคะ เวลามันหมดไปจั่งมาโอ้อาว จั่งมาคิดว่า โอ้ กูเสียดายค่ะ บ่ได้ทำบุญนำเพิ่นค่ะ ห่าลางเทื่อเฮาก็แบ่ง สิให้มันหมดหนี้มื้อเดียวเป็นไปบ่ได้ แต่เฮาหาอยู่เป็น 10 ปี หรือว่า 5 ปีเนาะค่ะ ผัวเมียอยู่นำกันก็ยังแก้ปัญหาให้กันบ่ได้ เฮาคิดแค่นี้ แล้วบัดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาซ่อยเฮางวดนี้ สมมุติว่าเฮาบ่หมดหนี้เนาะค่ะ แต่เฮาสามารถสร้างบุญได้ ถึงว่าเฮาสิได้สี่ซ้าห้าหมื่น เฮาแบ่งบุญเนาะค่ะ แบ่งบุญคือการกินการทาน ต่อไปเพิ่นก็ต่อตีนต่อมือให้เฮาได้เนาะค่ะ ที่แม่ครูเฮ็ดอยู่คุมื้อก็คือ ถือคติธรรมจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่แม่นว่าได้แล้วบ่สร้าง ได้แล้วต้องเฮ็ด แม่ครูก็บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดแต่วัดเดียวเนาะค่ะ เทิงวัด อันนี้คือวัดเสาหลักของแม่ครูเนาะค่ะ ต้นกำเนิดอยู่จุดนี้ แล้วก็แบ่งปัน คำว่าแบ่งปันก็คือวัดละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะ พอเพิ่นได้ค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าเพิ่นได้ไปสร้างนั่นสร้างนี่ ทางวัดทางวา แม่ครูก็ ใจก็อยากให้มันเข้าบนล่างนั่นล่ะค่ะ คือมันเป็นแนวทางของเฮาเนาะค่ะ ให้เข้าบนล่างแล้วก็สิได้ซ่อยไปหม่องหั้นหม่องนี้แด่ ได้ไปร่วมหม่องหั้นหม่องนี้ แม่ครูก็อยากไปอยู่ เจ้าแม่สองนางก็ได้ แม่นบ่นางน้อย
บ่ได้ไปโดน
ค่ะ บ่ได้ไปโดน ไปรำให้ปู่พญานาคเพิ่นฟัง ไปรำถวายเนาะ ค่ะ ก็อาจสิมีโอกาสเนาะค่ะ ทางหนองคาย เพราะว่าปู่อาจจะดลบันดาล ถึงเวลาเพิ่นก็สิบอกเองเนาะ ค่ะ หลายวัดหลายวาที่แม่ครูได้ไปร่วมสร้าง ค่ะ ร่วมเฮ็ดบุญไปนำกันกับเอฟซีนั่นล่ะค่ะ แม่ครูไป ถือว่าสายบุญเอฟซีก็ได้เฮ็ดบุญนำกันนะคะ ลอตเตอรี่เพิ่นก็มาแล้ว <laughs> ก็สิถามปู่เด้อ อันแล่นลงไปแล้วเด้อ เจ๊แตงโม
จ้า
ถ้าปู่บอก <laughs> ปู่ก็สิบอกแต่ตัวมันเต็มละ มันหมดละ <laughs> เขาหยิบหมดแล้ว เอาสิปู่ มื้อนี้น่ะ เอาตัวมันถืกไป เอาตัวมันออก เอาตัวมันออก คันตัวมันบ่ออกลูกหลานซื้อไปมันก็เสียเงินเด้ปู่ อย่าบอกหลายตัวหั้นเนาะ เนาะ
ครับผม
ก็ภาวนานั่นล่ะค่ะ มื้อนี้แม่ครูก็พาเอฟซีนะคะ สายบุญไปขอพรอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน ทางวัดปู่เททองเนาะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลค่ะ คือวอนปู่ขอหวยนั่นล่ะค่ะ ต่างคนต่างอยากโชคลาภเนาะ เฮาก็มีความหวังครั้งสุดท้ายก็คือการต่อบุญนี่แหละค่ะ
ขอกระเป๋า
อย่าฟ้าวแล่นไปแหม ปู่บอกกัน
แล่น
เออ อย่าฟ้าวแล่น อย่าฟ้าวแล่น หยิบ อย่าฟ้าวแล่น
ออก 08
ออก 08 อีก
ออกอีกแล้ว 08
น้อยตัว
ไม่เป็นไร ออกโลด ตัวใดมันเข้าซื้อออกโลด บ่แม่นเขียนให้เพิ่นอยู่ติมื้อนี้ก็ได้
เขียนค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะ เอฟซีก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อบางทีโทรหาแม่ครูอาจสิบ่ได้รับสาย เฮาเบิ่งทางช่อง เพราะว่าแม่ครูก็บ่ค่อยว่างเนาะค่ะ มีงานจั่งซี้ก็ไปรำ รำถวายแล้วก็กลับมาบ้านต้องแต่งนั่นแต่งนี่ เทิงนาคน้อยเนาะค่ะ ยุ่งอยู่ค่ะ แล้วก็มานี่ล่ะ เพื่อสิได้ลงมาอัดคลิปให้เอฟซี และเทิงรับแขกเนาะค่ะ ค่ะ ก็คือแม่ครูขอเป็นแนวทางนะคะ เอาเป็นแนวทางให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนร่ำรวยไปนำกัน วันนี้ก็แม่ครูก็สินิมนต์ปู่ เพราะว่าไอ้วันก็เขียนรายชื่อให้อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
แม่พัดถืกสามตัวตรง
แม่ปัด
ถืกบาทหนึ่ง ถืกบาทหนึ่ง
ว่ารถแดงบอกอยู่ในสามตัว
ว่าแม่ก่อน
ว่ารถแดงมันออกตัวนี้สามตัวนั่น
เอ้า ข่อยซื้อไปซื้อผิดอัน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดี
น้ำผู้ใดเนี่ย
น้ำเจ้า
อันนี้ก็หมดแล้ว